สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเยจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศตามต่อนะคะ อากาศร้อนค่ะตอนนี้นะคะ ดูเลยนะคะ ของอาจารย์เลขลับค่ะ 342 579 063 195 นะคะ แคปเอานะคะ ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง นะคะ เพราะเราเกรงใจกัน <laughs> ค่ะ เอาดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะ แคปเอานะคะ แล้วก็มาต่อ ด้วยของอาจารย์อาริสานะคะ แม่นบ่ล่ะ แม่นทั้งนี้บ่ล่ะ ไหวบ่แม่นเด่น ทั้งผีตัวนี้ <laughs> อาจารย์อาริสาค่ะ โอ้ อากาศร้อนท่านผู้ชมเพิ่งมานะคะ ดูกันเลยนะคะ มันคือมืดแต่แค่นี้ โอ้เห็นหอดเจ้าของ อาจารย์อาริสานะคะ วิ่งบนล่าง2กับ4พิจารณาดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสาวดำนะคะ แคปเอาไว้กันนะคะ จะได้ไม่ต้อง พอเวลาเลขออกเราจะได้ไม่ต้อง ว่า ถูกคลิปไหนนะคะ ดูเลยจ้าดูเลยนะคะ แคปเอาหรือยังคะ แคปเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปเอาเลยค่ะนะคะ แคปนะคะ แล้วก็มานะคะ สูตร3ตัวบนค่ะ เลขเด่นก็คือ6 8 3 7นะคะ แคปเอาเลยค่ะ อากาศมืดมนเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่มืดนะมันอบค่ะ มันร้อนนะคะ เรียบร้อยแคปหรือยังคะ ใช่ล่ะ บ่เหลียวเห็นหอด อันนี้เอ้ามันอยู่บ่องใดมันก็มืดแท้ พ่อหน้าผัวเขาจูบใส่เจ้าเจ้าย้อนว่าเฮา ย้อนว่าเล่าหลอ แม่ห่างบ่เคยพอแต่ผัวผู้ขา นั่นเพิ่นป้านี้นั่นเพิ่นป้านี้ อ้าวเรียบร้อยหรือยังคะ มานะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วนะคะสายละไอ แคปเอาเด้อพี่น้อง มันอยู่หม้องใดแล้วว่ามืดแต่นั่นคือจังมืดบ่เห็นฮอดเจ้าของ ใช่ล่ะ บ่ได้เห็นฮอด แคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยค่ะนะคะผู้ใหญ่ใจเย็น253 354 835นะคะ2ตัวก็มี85 53 25 57 59 95แล้วก็43ค่ะ แคปเอานะคะอย่าว่าแคปเอาท่านใดเด้อพี่น้อง ค่ะ แคปไปพี่น้องแคปไปค่ะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะ เพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่เนาะนั่งกับเฝ้าเขียนเฝ้า ออกมาให้พี่น้อง แฟนคลับได้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อจ้า แคปเอานะคะแคปเอาเลยนะคะ แคปเลยแคปเลย บ่เป็นการเสียเวลาก็เขียนไว้เรียบร้อย หลวงพ่อวัดป่าอุดรค่ะปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้อง แคปไว้เด้อจ้า แคปไว้ยังพี่น้องแคปไว้ยังจ้า แคปไว้แล้วเนาะ อ่ะ ถือไว้โดนวันนี้บ่แคปกะบ่ฮู้สิว่าจังใดแล้วก็บ่แคปทันเนาะเอ้า ค่ะพี่น้อง แคปเด้อพี่น้องเด้อ แคปนะคะปู่วัด ปู่ลึกลับเพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่ค่ะ581 470 180ค่ะ เลขล่างท่านให้มา66 59 80นะคะ เลขของปู่ลึกลับค่ะ แคปเอาเนาะพี่น้องเนาะก็จะแคปได้กันแล้วเนาะ ค่ะ เอาแคปแล้วเด้อจ้าเด้อแคปไปเด้อ แคปเสียให้เรียบร้อยนะคะ แคปเนาะ หลวงพ่อพรค่ะ เอาพี่น้องแคปไปเด้อแคปไปเด้อจ้า ไปย่ามเลขออกสิว่าบ่เห็นอีกเด้อค่ะเด้อ เอา แคปค่ะแคปให้หมดค่ะเอานั่งให้ บ่ได้มัวไปเขียนอยู่แล้วมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาให้เขียนไว้เรียบร้อยโลดว่าซั่นเอา จังบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ผัวไผนอรอเอาหายรอเราใจเหลือหลายขอยืมสิได้บ่ <laughs> เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปแล้วแม่นบ่ ก็อย่าลืมของอีปอเฮาเด้อนี่เด้อของอีปอเฮาเด้อ พ่อปู่ศรีสุโธจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมแฟนคลับของยายจิตปฏิวันนี้ไปให้กำลังแรงใจเย็นจิตปฏิวีที่จังหวัดเชียงรายนะคะ หมู่บ้านอะไร หมู่บ้าน มะดะ หมู่บ้านดงมะดะ นะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับของยายจิตปฏิเมื่อคืนนี้ก็มากันอย่างล้นหลามนะคะ ดีใจมากค่ะนะคะไม่คิดเลยว่าจะมี แฟนคลับ ของยายจิตพอทวียังมีอยู่อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะวันนี้เต็มที่นะคะ2 ชั่วโมงเต็มนะคะ บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอานี่เบิ่งเนาะอาจารย์พ้นกทมนี่เพิ่นเขาดูให้ เขาดูมาเบิ่งกันเลยห้าวจ้ะ เป็นกันเบิ่งกันหลายๆรอบจะได้จำได้ค่ะ อาจารย์พลกทมค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์พลกทม เพิ่นเขาติดกันแต่ละ 3-4 งวดเพิ่นเด้ค่ะสัวสิผิดเนาะ เบิ่งกันเด้อจ้ะเบิ่งกันเด้อบัดนี้เบิ่งเอาเด้อ แคปเอานะคะ กันได้มานั่งก็เขียนให้เลยเนาะ ได้มาก็ต้องฟ้าวเขียนให้เลยค่ะ บัดนี้ก็มาแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ นั่งซื้อแล้วล่ะพี่น้องเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์50ซื้อ50คูณ50ไปแล้วส่วนสิออกซื้ออีก50ก็ออกมาก็ได้เป็น100พุ่นเด้ เนาะพี่น้องเนาะเอานี่จ้ะ แคปไว้เลยแคปไว้เลยนะคะ อ้าว เนื้อพี่น้องสูตรที่สองค่ะ เอานั่งบ่ต้องอ่านนั่งถือให้เบิ่งโดนๆกับเบิ่งว่ามักบ่ มักแคปเอาเลยจ้าแคปเอาเลยแคปเอาเลย เอา คันเพิ่นบางเทื่อเพิ่นคอมเมนต์มาว่า อย่าฟ้าวเอาลงไว้หลายแคปบ่ทันเพิ่นว่าเอา เพิ่นว่าแคปหน้าจอบ่ทันเอาเด้อพี่น้องแคปเอาเด้อบัดนี้เด้อ ขอให้พี่น้องถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อเอาแคปเอาจ้า อ้าวบัดนี้ ให้เบิ่งดูๆให้เบิ่งบ่อยๆก็สิได้ถือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งดูๆสิได้ถือกันค่ะ กันออกมาแล้วก็ว่าบ่เห็นเนาะเอา พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อย เบิ่งกันดูๆค่ะสิได้แคปไว้ สิได้ติดตาค่ะคันห้าหวยออกมาเกิดมัน เข้าตากรรมการเนาะค่ะเนาะคันถือปั๊บก็สิว่าบ่เห็นเนาะเอานั่งให้เบิ่งหลายรอบเด้อ ให้เบิ่งหลายรอบให้เบิ่งหลายรอบเบิ่งไกลๆเลยเอาแคปไปเลยจ้าบ่ต้องเบิ่งหน้านางเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องเบิ่งหน้านางค่ะ เอาเบิ่งตั้งแต่หน้าเลขเอา <laughs> หน้าแนวทางเลยค่ะ เนาะ ค่ะ สูตรที่4นะคะแคปไว้จ้าแคปไว้เด้อ แคปไว้นะคะแคปไว้จ้า แคปไว้เลยจ้า มาบัดนี้ ปูชัยว่านค่ะ ปูชัยว่านค่ะให้หางเดียวพี่น้อง350ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาเด้อแคปเอาเลยจ้าเด้อแคปเอาเลยจ้า บ่ต้องเบิ่งหน้านางเบิ่งแต่อัน สูตรเบิ่งแต่ตัวเลขโชคลาภนี่เนาะ แนวทางนี่เนาะเอา ค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ แคปไปเลยจ้าแคปไปเลย แคปไปเลยจ้า ถอยมาอีกขึ้นเนาะเอา แคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยจ้า อย่าให้พลาดโอกาสนะคะ ก็ต้องพลาดโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเลยแคปไว้เลยค่ะ จะได้เห็นกับตาเนาะ อ้าว แคปไปยังคะ แคปไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีเด้อจ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้โชคดีกันทุกคนให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ให้ลาภมีอันถือหวยให้มีรวยกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวดนี้เด้อ อ้าว แคปเลย แคปเลยจ้า ของไผ จานเล็กรับก็ให้เบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งหมดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ปู่ลึกลับเพิ่นให้ปิ้งมาว่าหั่นเนาะเอา เขียนให้แล้วเด้อค่ะเด้อปู่ลึกลับค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับนะคะเด้อ หลวงพ่อพรค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูกัน ตามนี้นะคะแคปเอาไว้ด้วยพี่น้องเด้อ